สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพามาดูกระบะที่สีหายากที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ใครที่ชอบสีเทาดำที่อยากไม่เหมือนใคร อยากแตกต่าง ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยคุณผู้ชม สีเดิมโรงงานสีเทาดำนะครับกับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้สีเทาดำ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้เช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถสภาพหลังสปากันหน่อยดีกว่า ใครที่หาสีเทาดำนะครับ สีหายากสี rare item นะฮะไม่ค่อยมีคนขับนะ ใครที่อยากแตกต่างนะครับผม อันนี้คือสีเดิมโรงงานนะผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ สีเทาดำนะ Toyota Revo หายากแล้วคุณผู้ชมนะครับ แล้วยิ่งเป็นตัวยกสูง สี่ ประตูด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะราคาไม่ถึง ห้าแสน ด้วยผม เม้มบอกไว้ก่อนเลยนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเริ่มต้นเนี่ย แปดพัน กว่าบาทคุณผู้ชมเป็น สี่ ประตู ยกสูงนะครับเกียร์ manual สองจุดสี่ อี ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล กับรถบ้านมือเดียวคุณผู้ชมนะครับรถบ้านมือเดียวนะไม่ใช่รถหน่วยงานนะคันนี้นะครับใช้น้อยนะฮะ เครื่องทรงเครื่องเสียงจัดมาให้แบบครบๆนะครับผมสภาพทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดยกเว้นเดี๋ยวมีติดเพิ่มเครื่องเสียงไปนะครับเจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูตัวรถกันก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าคุ้มไหมนะฮะคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม แล้วฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะครับผมประมาณนี้เลย แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้นะครับพี่ๆที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปออกคนเดียวจบ ไม่ต้องใช้คนขับ ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะฮะใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูสีกันก่อนคุณผู้ชมเนื้อสีเนี่ย เนี่ยสีบางๆแบบนี้คือสีเดิมนะสันเหลี่ยมนะครับตัวฝาโปร่งตัวอะไรพวกนี้ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับแล้วสีเดิมเนี่ยมันจะบางแบบนี้เลยนะครับกันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นสีดำเป็นโนแบ็กแบบนี้เห็นไหมนะครับโฉมหน้าล็อกโคเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับแล้วมีเรื่องของโลโก้ที่เป็นโครเมียมด้วยนะครับไฟเนี่ยไฟโคมไฟเดิมเลยแต่เปลี่ยนเปลี่ยนไส้มาเปลี่ยนหลอดมาคุณผู้ชมหลอดฮาโลเจนนี่เปลี่ยนมาไฟเลี้ยวนะครับจะเป็น แอล อี ดี แล้วจริงๆมันจะเป็นไส้แบบไม่ใช่ แอล อี ดี นะแต่คันนี้เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเห็นไหมด้านในจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผมเปลี่ยนมาแค่ไฟหน้ากับตัวไฟผ่าหมาก นะครับก็ อันนี้ก็เจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วรอยต่อตัวรถสังเกตคุณผู้ชมแน่นๆแบบนี้เลยซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับแม็กเดิมขอบ สิบเจ็ด นะครับเดิมโรงงานนะแล้วก็คันนี้ดิสเบรก เอ บี เอส คู่หน้านะฮะยางนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปีใหม่ให้เพราะว่ายางปีเก่าแล้วปี สองพันสิบ น่าจะ สิบเก้า นะครับยางน่าจะติดรถมาเลยนะ ยาง Bridgestone นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณผู้ชมเนี่ยดอกยางมันไม่เหลือแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้โช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมโช้คอัพเดิมเลยนะครับ สภาพสวยกริบนะฮะ กระจกนะครับเป็นเดิมปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้ถ้าเป็นกระจกที่ไม่ใช่ของเดิมเนี่ยมันจะไม่ใช่ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับแต่อันนี้กระจกเดิมนะฮะมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนครับกระจกมองข้างกระจกหูช้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับมาสีโครเมียมแบบนี้มือเปิดโครเมียมนะครับผมโลโก้ Hilux มาชัดเจนบันไดเหยียบขึ้นได้ดำด้านนะครับกันทรงกันศาสตร์มาครบนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆคุณผู้ชมกระจกนี่มีเรื่องของตาปั๊มโตโยต้าทุกบานนะแล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะครับสปอตเม็ดอาร์คยางรองซีล sealer นะครับเดิมเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย เล็บจิกไปเป็นรอยเล็บนะครับแล้วภายในนะครับที่วางแขนพักศอกจะเป็นผ้านะครับตัวนี้ติดดอกลำโพงมาให้ด้วยนะครับฝังเข้าไปข้างในนี่นะครับชุดสายชุดอะไรก็ร้อยมาครบหมดแล้วนะครับตัวนี้ นี่เป็นสายลำโพงนะเครื่องเสียงดีคุณผู้ชมถ้าทำใหม่เนี่ยมีประมาณ สี่ห้าหมื่นนะนะครับเนี่ยจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นชุดลำโพงนะแน่นๆเครื่องเสียงดีมากทำมาแค่เครื่องเสียงคุณผู้ชมแต่เครื่องเครื่องเนี่ยไม่เคยไปยุ่งนะครับอันนี้คือเดิมหมดนะโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมแน่นอนสครับเพจตรงพื้นปั๊มโตโยต้านะครับนี่สวยๆแบบนี้เนี่ยเลิกจากงานมาคุณผู้ชมขับรถคันนี้ไปเปิดเพลงริมหาดนะผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ขวัญใจแน่นอน นะครับนี่ โครงสร้างตัวรถสวยมากนะครับรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับมี warranty หลังการขายให้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงรถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนผมรับประกันให้ได้เลยนะครับเบาะด้านหลังปรับพับ หกสิบ สี่สิบ คุณผู้ชมนะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลำโพงเขาจะติดมาด้านหลัง นะฮะเขาจะติดมาด้านหลังเบาะตรงนี้นะครับ ก็เป็นสี่ประตูนะฮะ ขอแขวนเกลียวยึดนะครับมีครบด้านบนจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับราวจงราวจับมาครบคุณผู้ชม สปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะ ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด คุณผู้ชมแต่ประตูสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจเนี่ยรีบเลยนะ นะฮะด้านหลังนะครับหลังกระบะนี่เดิมเลยสีเดิมทั้งคันคุณผู้ชมไม่มีสาดสีมาแน่นอนนะครับติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะฮะตัวนี้ด้านหลังเป็นดัมเบรกคุณผู้ชมนี่ระบบดัมเบรกนะครับคานคัสซีตรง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 สวยๆแบบนี้ท่อมีการเปลี่ยนปลายท่อมานะครับผมมีแค่เปลี่ยนปลายท่อมานะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ไฟนะฮะ โคมเดิมแต่ว่าเปลี่ยนหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี มาด้านล่างเห็นไหม ไฟมีการเปลี่ยนหลอดเป็น แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะครับกันชนด้านหลังนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะมือเปิดโครเมียมโลโก้ Hilux โลโก้รีโวครบนะครับแม็กไลเนอร์เดิมจากโตโยต้าคุณผู้ชมไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็สันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์ใช้กันไปยาวๆนะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดให้คุณผู้ชมล้างน้ำสปอต sealer เดิม นะครับ เนี่ยด้านท้ายเดิมๆเลย นะ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนิดนึงคุณผู้ชมนะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้ามาครบนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณผู้ชมขับหล่อได้เลยนะครับ ปลายท่อเปลี่ยนมานะฮะ ก็ไม่ได้เสียงดังมากนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมยางอะไหล่มีให้นะฮะตัวนี้ช่วงล่างไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับด้านหลังติ๊กเกอร์สองฝั่งซ้ายขวาโลโก้ตัว E มาครบนะครับ ซุ้มล้อซุ้มอะไรต่างๆทุกอย่างนะฮะสวยแน่นอนแหนบเนิบนะฮะสมบูรณ์แบบท่อคงท่อแคทยังอยู่นะคันนี้นะครับ ภายในกว้างๆแบบนี้คุณผู้ชม ได้สีไปก็คุ้มแล้วนะครับสีเทานะฮะไม่พอแค่นั้นยังได้เครื่องเสียงไปอีกนะครับผมโอ้โหติดมาดีมากนะคันนี้นะครับไม่ได้ติดมาแบบไก่กาอาราเล่นะคุณผู้ชมนะครับติดมาดีเลยนะฮะ กินไฟเนี่ยน้อยมากนะครับแบบตัวนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูชุด โครงสร้างของเขาก่อนนะครับสปอตเม็ดอาร์คหรือว่าตัวจะเป็นตัวน็อตยึดเสาบีเนี่ยพวกนี้ นะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดนะครับมาดูออปชันกันบ้างคุณผู้ชมมือเปิดโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ลำโพงอย่างดีคุณผู้ชมนี่ติดมาสวยๆนะครับ ตู้แอมเก็บไว้ด้านล่าง ตัวอะแดปเตอร์ของเขานะฮะอยู่ด้านล่างใต้เบาะ ฝาโป้งนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของที่วางแก้วเก็บแก้ว นี่กุญแจมีให้มีกุญแจสำรองให้คุณผู้ชมเราขออนุญาตขึ้นเป็นตัวรถเลยแล้วกันนะฮะ มานะครับ ตัวนี้นะครับต้องเหยียบคลัตช์นะเพราะว่าเป็นเกียร์ manual คุณผู้ชม นะครับแล้วก็มีตัววัด boost นะฮะติดไปให้เพิ่มนะครับวัดแอมป์ของแบตเตอรี่นะครับนี่ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่สตาร์ทรถเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับ พวงมาลัยเดิมๆเลย multifunction คุณผู้ชม นะครับ พวงมาลัย multifunction นะฮะแล้วก็ตัวนี้ หุ้มหนังอย่างดีโลโก้โครเมียมนะครับหน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงนี้สวยๆงามๆแบบนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลมาตรวัดเรือนไมล์จะเป็นแบบเรืองแสงคุณผู้ชมนะครับแบบนี้เลย นะฮะ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนี่วัดแบตเตอรี่นะครับผมมีให้ครบ ตัว วิทยุบลูทูธเชื่อมต่อได้ นะครับผมบลูทูธวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับระบบตัว แอร์จะเป็นแบบ manual นะแอร์เย็นเพลงเพราะมากผู้ชมนี่แล้วติดมาเนียนๆสวยๆมี outlet charge สองช่องซ้ายขวายังเสียบใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวลำโพง นะฮะ ทำแยกไว้ให้ หัวเกียร์หุ้มหนังมาให้สวยๆนะครับนี่ถุงเกียร์ใหม่ๆแบบนี้ นะครับ Eco Mode Power Mode นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนคุณผู้ชม นะครับตัวนี้มีทั้ง Eco มีทั้งโหมด Normal มีทั้ง Power Mode นะครับปรับเปลี่ยนให้เลือกใช้งานกันได้เลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมได้สีนี้ไปก็คุ้มแล้ว และแถมยังได้ลำโพงอีกนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะคุณผู้ชมลำโพงตัวนี้ติดอย่างดีนะฮะ แล้วก็ซื้อนอกเนี่ยประมาณ สี่ห้าหมื่นเลยนะแต่คันนี้จัดไปให้เรียบร้อยนะครับผม ใช้ในงานลื่นลมงานบันเทิงนะฮะ คุ้มแน่นอนนะครับ เก๊ะเกอะใช้งานได้ปกติด้านบนจะเป็นสีเบจนะครับ รถบ้านดูแลอย่างดี ผู้ชมเจ้าของใช้นะครับผม รักษาอย่างดีนะคันนี้ นะครับ ใครสนใจเนี่ยติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด คุณผู้ชมนะครับ ผมเซลล์หนวดนะ ยินดีให้บริการนะครับ เรื่ององค์เรื่องแอร์ระบบแรงต่างเนี่ยผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคุณผู้ชมว่าสวยแค่ไหนสำหรับตัวห้องเครื่องเจ้า Revo สองจุดสี่ นะครับ ตัว E คันนี้นะฮะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ ไม่ได้เก่ามากเลยคุณผู้ชมนะครับ อ่ะมาดูกัน นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ให้ดูตรงฝาเครื่องคุณผู้ชม ไม่มีคราบของเหลวหยดเยิ้มนะครับ อันนี้คือมาร์คสีเดิมโรงงานก็ยังอยู่ ท่อเดิมนะครับ คอท่อเดิมนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนครับ อันนี้คือสายที่เขาเป็น สายของลำโพงนะครับ ที่เขาติดมานะ สายสีน้ำเงินน้ำเงินนะนะที่มันต่อพ่วงกับแบตตัวนี้นะครับผม ก็เป็นสายของลำโพงนะ ตัวกระปุกเบรก เอ บี เอส นะครับ คานเทิร์นเนี่ยเดิมเลยคุณผู้ชม นี่ เห็นไหมสวยมาก ปั๊ม R ปั๊ม L นะ คานหม้อน้ำนะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของของเหลวนะครับ พวกนี้เดี๋ยวผมเช็คให้หมดนะครับ ปั๊ม R ปั๊ม L มาสวยๆแบบนี้ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปี หกแปด เดือน เก้า เดือนนี้เลยคุณผู้ชม นี่รับผลิตนะครับผม ปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น ระบบสายของตัวลำโพงเขานะครับ ที่เขาวางต่อมานะครับ สายอย่างดีเลยคุณผู้ชมนะฮะ นี่ ฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขันเคยถอดแผ่นกันความร้อนนะครับ รูระบายอากาศยางรอง หรือว่าจะเป็นสปอร์ตเม็กอาร์ตัวฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เดิมแน่นอนคุณผู้ชม ปั๊มเดิมโรงงานนะครับผม ปั๊มโตโยต้ามาสวยๆแบบนี้ ใครที่สนใจนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อัตราการเร่งดี ประหยัดอึดถึกทน เขาไม่ใช่รถที่ขับดีที่สุดคุณผู้ชม แต่เขาเป็นรถที่ไม่จุกจิกที่สุด ทนทานที่สุด ใช้งานได้คล่องตัวในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะครับ ผมแนะนำเลย Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบใครสนใจติดตามติดต่อหาผมได้เลย เซลล์หนวดพอโต้ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ